มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่น้ำหนึ่ง แจกแนวทางเลข ไม่สนดราม่าเดินหน้าแจกต่อไปค่ะ เรียกได้ว่ายังคงมีกระแสดราม่าสำหรับเจ้าแม่ ด้านศาสตร์ตัวเลข แม่น้ำหนึ่ง พิรดานะคะ หลังจากได้ไปออกรายการโหนกระแสที่ผ่านมาเกี่ยวกับกรณีที่มีหญิงสาวท่านหนึ่งพูดถึงแม่น้ำหนึ่งกับแฟนหนุ่มของเจ้าตัว จนล่าสุด 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแม่น้ำหนึ่งนะคะ ก็ได้ทำการหย่ากับสามี และเป็นที่พูดถึงเป็นวงกว้างเลยค่ะ หลังเจ้าตัวนะคะ แอบเปิดตัวแฟนหนุ่มคนใหม่ล่าสุดทำเอาชาวโซเชียลงงไปอีกค่ะ ในเมื่อแฟนหนุ่มคนใหม่ของแม่น้ำหนึ่งดันมีใบหน้าคุ้นๆ เหมือนกับแฟนหนุ่มของสาวคู่กรณีที่เคยมีปัญหาค่ะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าแม่น้ำหนึ่งนั้นไม่ได้เก็บเรื่องดังกล่าวมาคิดแต่อย่างใด เพราะว่ายังคงเดินหน้าทำหน้าที่เจ้าแม่แห่งศาสตร์ตัวเลขอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้สนดราม่าอะไรทั้งนั้น เพราะว่าล่าสุดเจ้าตัวออกมาเผยแนวทาง เลขเด็ดงวดนี้ 1 มีนาคม 2565 และยังบอกอีกว่าใครอยากตามก็ตาม ใครไม่อยากตามก็ไม่เป็นไร โดยแนวทางเลขงวดนี้นะคะ แม่น้ำหนึ่งเอ็นเน้นไปที่เลข 4 และเลข 9 และมีแนวทาง 2-3 ตัวตรง ดังนี้ค่ะ ทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ